Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Bo garden in a club where the bottle.
สวัสดีครับ ผมอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า Ford Ranger นะครับ เช่นเคยนะครับ คือตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับ มีลูกค้านะครับหลายท่านเลยนะครับ ถามผมเข้ามาว่าจอนะครับ Sync สามหรือว่าจอ Sync ใหม่นะครับ ในรถยนต์ Ford เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะครับ มันจะดู YouTube ได้ไหมนะครับ มันจะดู YouTube ได้หรือเปล่า ซึ่งเวลาเราออกรถไปเนี่ย มันพอเสียบ Android Auto หรือ Apple CarPlay เนี่ย มันก็ไม่สามารถดู YouTube ได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำแล้วกันนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ใช้งานเพื่อที่เราจะดู YouTube บนรถยนต์ Ford โดยที่ไม่ทำให้ประกันรถหลุดหรือทำให้อ่าประกันโทรศัพท์เราหลุดนั่นเองนะครับ ก็คือเราไม่ต้อง root เครื่องนะครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้นเลย แค่ทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับทำตามไปเลยครับ ยังไงดูได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนที่ทุกคนนะครับทำตามที่ผมบอกนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าการขับขี่รถยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้ง YouTube เนี่ย คือผมทำเพื่ออ่าให้กับคนอื่นแล้วกันนะครับ คนที่นั่งข้างๆ หรือว่ามีลูกหรือว่ามีครอบครัวนะครับ นั่งด้วยเนี่ยเขาอยากดูนะครับ ผมก็ไม่อยากให้แนะนำว่าให้คนขับเนี่ยละสายตาจากท้องถนนจริงๆ รถเขาทำมาดีแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยมี safety นะครับทำให้เราผู้ขับขี่เนี่ยไม่ละสายตาไปดูจอนั่นเองนะครับ ต่อให้ผมสอนวิธีการดู YouTube ไปแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปแบบไวๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเข้ามาที่อ่า Google Drive นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Google Drive เอาไว้นะครับ เอาไว้ในให้ใต้คลิปนะครับผม ก็เข้าไปโหลดที่ Drive ได้เลยครับผมอ่ะเริ่มแรกนะครับ เราก็กดอ่าติดตั้งครับผม กดเข้าไปปุ๊บอ่ะตั้งค่านะครับ อนุญาตจากแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับอ่ะกดย้อนออกไปปุ๊บ มันก็จะให้เราติดตั้ง กดติดตั้งเลยครับ จริงๆ วิธีนี้ใช้ได้กับ Android เกือบทุกรุ่นนะครับ อ่ะเสร็จเนาะนะครับอ่ะเสร็จแล้วกดเปิดได้เลยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าของผมเนี่ยมันเป็น Samsung นะครับ เอส สิบ Lite นะครับ มันเป็นอ่าตัว Android เวอร์ชันน่าจะ สิบเอ็ด แล้วแหละนะครับ จริงๆ Android เวอร์ชันสิบ ขึ้นไปเนี่ยมันมี Android Auto มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันใหม่เกินไปครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูกันว่าเราต้องใช้เวอร์ชันไหน อ่ะเมื่อเราได้แอป AA Store มาแล้วนะครับ อ่ะเราจะมาโหลดตัว อ่ะเอาสองตัวครับ เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ เอ เอ Mirror Plus นะครับกดเข้าไปเลยครับ เอ เอ Mirror Plus ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนสิ มีอันอื่นป่ะ เออ อันนี้แหละถูกแล้วครับ เอ เอ Mirror Plus นะครับ เหมือนสะท้อนกระจกนะครับ กด install อ่า เหมือนเดิมครับ พอตั้งค่ามันก็จะให้ให้เราตั้งค่าจากแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ กดเปิดนะครับ กดย้อนกลับ แล้วกดติดตั้งเลยครับ เอ เอ Mirror Plus นะครับ อ่ะ เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นกด อ่ะ เปิดเลยครับ เปิดเสร็จนะครับ เราต้องเข้ามา Setting ก่อนนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Screen Setting นะครับผม ให้ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ อ่ะ อันแรกนะครับ กดตรงนี้ครับ สกรีนนะครับ เลือกมาอันนี้ครับ อันที่สามนะครับ อันนี้เลือกมาที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ โหมดมาเป็น Full นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรง Screen Size นะครับ กดเปิดนะครับ อ่ะ พอเปิดตามนี้เสร็จกดย้อนกลับนะครับ แล้วก็มากดอันที่สองนะครับ Other Setting นะครับ กดเปิดตรง Open on Start นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปิดหมดแล้วนะครับ เรากดออกได้เลยครับ เข้าไปที่ AA Store นะครับ เมื่อกี้เราได้ เอ เอ Mirror Plus มาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเอา Car Stream นะครับ Car Stream ให้เรามาเลือก Car Stream ตรงนี้ครับ เวอร์ชันสองพันหก นะครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ Continue แล้วก็กดติดตั้งครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งแอปนะครับ โอเค อ่ะ กดเปิดนะครับ อ่า ขณะใช้แอปนะครับ อนุญาตนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Car Stream มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เรากดออกได้เลยครับ ทีนี้นะครับ ให้เรามาเข้า Google นะครับ แล้วก็ อ่า ให้เรามาพิมพ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ว่า Android Auto นะครับ อ่ะ ถ้าเราเคยพิมพ์ไปแล้ว เราก็กดเข้าที่เคยพิมพ์ไปได้เลยครับ เนี่ย Android Auto แล้วก็ให้เราเลื่อนมาตรงนี้ นี่ครับ ที่เขียนว่า Android หกจุดสี่จุดหก อะไรเนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ให้กดที่เวอร์ชันเก่าครับ อ่า พอกดที่เวอร์ชันเก่าเสร็จนะครับ ให้เรามาเลือกเวอร์ชัน อ่า หกจุดสามจุดหกหนึ่งหนึ่งสามสองสาม นะครับ วันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยครับ เอาเวอร์ชันนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดดาวน์โหลดครับ อ่า กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ อ่า กดดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ แล้วก็รอมาโหลดสักแป๊บหนึ่งครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดครับ กดติดตั้งครับ อ่า โอเค อย่างของผมเนี่ยจริงๆเขาเรียกว่า อ่า มันมี Android Auto อยู่ในอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น Android เวอร์ชันใหม่นะครับ ให้เข้าไปที่ อ่า นี่ครับ อ่ะ เริ่มต้นเลยแล้วกัน เมื่อเราเข้าให้เข้ามาที่ App Store นะครับ แบบนี้ พอเข้ามาที่ App Store เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดไปที่โปรไฟล์ของเราครับ เข้ามาที่แอปและเกมของฉันครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงที่เราติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Android Auto สำหรับเครื่องใครนะครับที่ Android เป็นเวอร์ชั่นใหม่อยู่แล้วนะครับ ให้กดถอนการติดตั้งก่อนนะครับ พอถอนติดการติดตั้งเสร็จแล้วเราค่อยไปโหลด Android Auto เวอร์ชันเก่าเข้ามานะครับ พอโหลดเวอร์ชันเก่าเข้ามามันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ครับ ว่าให้เราอัปเดต เราไม่ต้องอัปเดตครับ เราก็ไปกดติ๊กถูกออก ก็คือเราไม่ต้องการให้มันอัปเดตนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรากดออกกันเลยนะครับ อ่ะผมเกือบลืมนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะ ใช้งานนะครับ แอปที่โหลดมาทั้งหมดให้เข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ อันนี้จริงๆแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆมันจะคล้ายๆกันนะครับ อย่างผมเป็น Samsung นะครับ เราก็เลื่อนมาเลื่อนมานะครับ ก็จะเจอข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่าเราก็จะเจอข้อมูลต่างๆ Android เวอร์ชันนู่นนี่นั่น ให้เลื่อนมาที่อ่า เนี่ยครับ หมายเลขรุ่นเนี่ยครับ กด กดย้ำๆเงี้ยครับ สักห้าครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้เปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนาแล้วนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมเปิดแล้วไง มันก็เลยขึ้นว่าไม่จำเป็นว่าผมเปิดแล้วนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับห้าครั้ง พอกดเสร็จแล้วนะ กดย้อนออกมานะครับ เราก็จะเจอเมนูล่างสุดครับ เป็นทางเลือกผู้พัฒนานะครับ ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเสร็จนะครับ อ่ะนี่ฮะ เราเปิด เราก็เลื่อนลงมาครับ ตรงคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ ปกติมันจะปิดอยู่แบบนี้นะครับ ให้กดเปิดนะครับ แล้วก็ตกลง เรียบร้อยครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วเราก็ไป ลองเสียบ ใช้งานกับตัวรถได้เลย โอเค ไปกันครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ไปอยู่กันในรถแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบเจ้าสาย ยู เอส บี นะครับ เข้าไปกับตัวรถ โอเค อ่ะ เสียบไปแล้วนะครับ อ่ะ ผมวางโทรศัพท์ไว้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นนะครับ ซิงค์นะครับกำลังพยายามนะครับ เริ่มการทำงานของ Android Auto นะครับตรวจตรวจสอบที่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมมากดถัดไปนะครับ ถัดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็อ่า อันนี้ไม่เป็นไรออกไปก่อนนะครับ เตะตั้งค่านะครับ ในหน้าจอของรถคุณนะครับอ่ะผมปิดตรงนี้เอาโทรศัพท์วางได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวขอเบาแอร์นิดนึงนะครับเสียงลมมันค่อนข้างแรง นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Android Auto นะครับอ่ะกดตกลงไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นหน้าจอนะครับตอนนี้เป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ Google Map นะครับเราก็สามารถใช้งาน Google Map ได้นะครับแต่นี่ครับสิ่งที่เราต้องการคือนี่แหละครับ ค่าธีมนะครับก็คือแอปฟังเพลงดู YouTube นั่นเองซึ่งปกติแล้วเนี่ยเห็นไหมมันดูไม่ได้นะครับเห็นปะ แล้วก็มี เอ เอ Mirror Link Mirror Link คือการอ่าสะท้อนหน้าจอครับ เราสามารถสะท้อนหน้าจอมือถือลงมาได้นะครับ อ่ะลองดู YouTube ก่อนเลย นี่ครับ YouTube อ่าเราอยากฟังอะไรอ่ะ ผมลองฟังเพลงสัก อ่าเพลงอะไรดีเนาะอ่าลอง เดี๋ยวก่อน ทำไมหาเพลงฟังไม่มีเพลงจะฟังเลย อ่ะนี่แล้วกันนะครับ นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับดูได้เนาะอ่ะลองเปลี่ยนเพลงสิกดย้อนกลับ นะครับอ่ะนี่ดีกว่าครับมาลองเพลงนี้ เห็นไหมครับ ดูได้นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการนะครับดู YouTube นะครับบนรถยนต์นะครับ Ford Ranger นั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องอ่า ไป เปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าไป ปรับแต่งโทรศัพท์เลยนะครับก็คือประกันไม่หลุดแน่นอนประกันโทรศัพท์ก็ไม่หลุดนะครับประกันรถยนต์ก็ไม่หลุดนะครับใช้ได้แน่นอนนะครับทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ